นันทวิชชัยพร น้องบีคอส อายุ แปด ปี โอป้าบอสชาบู ผู้ส่งเข้าประกวด
หมายเลข ยี่สิบสี่ เด็กหญิงสิรินวลีสินวาดชื่อเล่นน้องสิริน อายุ เจ็ด ปี ผู้ส่งเข้าประกวด เอ็น ซี Organize ราชบุรี
ค่ะยังมีอีกไหมคะ หมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะ เด็กหญิงสิตานันทวิชชัยพรค่ะ น้องบีคอสนั่นเองนะคะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ
ไปนะครับคุณนวรัตน์อยู่พิรมนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับคุณโกมลตันติวรนุกูลนะครับประธานที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดราชบุรีแล้วก็ผู้มอบเงินรางวัลนะครับคุณประภาพันธ์โรจนะสุวรพงศ์
รางวัลที่น้องได้รับในค่ำคืนนี้นะคะ มีสายสะพายนะคะ ถ้วยรางวัลค่ะ แล้วก็มีเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทด้วยกันนะคะ
รางวัลนะครับคุณกุลกัญญาลาภนิมิตชัยนายกสโมสรซอนต้าราชบุรีนะครับขอเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับน้องด้านบนเวทีนะครับ
ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอีกหนึ่งครั้งนะคะน้องบีคอสนะคะ
ขอเรียนเชิญนะครับผู้มอบรางวัลให้กับน้องทั้งสามท่านนะครับผู้มอบสายสะพายนะครับคุณสุริริสาพึ่งไทยนะครับรองปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับคุณจิรฐาพรหมรักษ์รองปลัดเทศบาลเมือง
นะคะไชน่าทาวน์ราชบุรี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เหมือนน้องรู้งานเลยนะคะ น้องจับมือกันแล้วค่ะ บรรยากาศมิสแกรนด์ ก็ลอยมาแล้วค่ะ
ใจเย็นๆนะครับตอนนี้พิธีกรตื่นเต้นมากเลยนะครับ หนูน้อยจับมือกันไปก่อนนะลูก เดี๋ยวผมจะประกาศรางวัลชนะเลิศก่อนนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับประกาศรางวัลชนะเลิศก่อน การประกวดหมวยน้อยไชน่าทาวน์สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบเด็กหญิงอธิฐานาราชัชยานุกรนะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ได้แก่หมายเลขแปดนะครับเด็กหญิงประภาวรินทร์จันหอมนะครับ ขอเรียนเชิญ
ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับชาวจังหวัดราชบุรีนะคะ และจังหวัดใกล้เคียง ทำให้คืนนี้นะคะเรามีรอยยิ้มกันนะคะ ได้เห็นรอยยิ้มของหมวยน้อยนะคะของเรา สามสิบเอ็ด คนที่มาแสดงความสามารถในวันนี้ ค่ะนอกเหนือจากในคืนนี้นะคะค่ำคืนพรุ่งนี้นะคะ เรายังมีการประกวดตีน้อยด้วยนะคะ และกิจกรรมดีๆนะคะ บริเวณริมน้ำนะคะ ซึ่งประ